อนุสรณ์สถานบรรลุธรรมหลวงปู่ขาวอนาลโย ตั้งอยู่เสนาสนะป่ากลางทุ่งนา บ้านโหล่งขอด ตำบลโหล่งขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โหล่งขอดเป็นชื่อตำบลหนึ่งในเขตอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตามเส้นทางสายเชียงใหม่พร้าว ระยะทางจากเมืองเชียงใหม่ประมาณ 70 กิโลเมตร ที่มาของคำว่าโหล่งขอด โหล่งหมายถึงพื้นที่ราบที่มีภูเขาล้อมรอบ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูก และชาวบ้านใช้เพาะปลูกมาตั้งแต่อดีต ส่วนคำว่าขอดเป็นชื่อของลำน้ำแม่ขอดที่ไหลจากภูเขาสูงทางเขตจังหวัดเชียงราย ไหลผ่านพื้นที่ตำบลโหล่งขอด และไหลลงลำน้ำแม่งัด โดยลำน้ำแม่งัดจะไหลรวมลงสู่แม่น้ำปิง แต่อีกในหนึ่งตามตำนานเชื่อว่าพระพุทธเจ้าออกมาบิณฑบาตกับพระอานนท์ณบริเวณนี้ แต่สายบาตรหลุดขาดจึงต้องทำการขอดสายบาตร นั่นจึงเป็นที่มาของโหล่งขอด ในบริเวณที่ราบกว้างขวางที่เรียกว่าโหล่งขอดแห่งนี้ ในอดีตเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณ ในบริเวณเดียวกันนี้จะพบก้อนอิฐขนาดใหญ่เป็นบริเวณกว้าง ในอดีตชาวบ้านเคยพบพระพุทธรูปหน้าตัก 5-9 นิ้วอยู่จำนวนมาก แต่ถูกนักขุดพระแอบลักไปทั้งหมด
แล้วเขาว่ามีผีบ้าคนหนึ่งแบกไปขว้างพุ่นนะ ดง ก่อนนั้นมันเป็นดงเนาะที่ตรงดงง้อยน้ำนะก็ขว้างลงน้ำวะ มีผีบ้าคนหนึ่งวะ ขนไปไหว้บนบนแถม สมาเด้ ไหว้บนนั่นเนี่ย ล่องเนี่ยที่เขาว่าล่องของผีของผีนะ ว่าผีบ้าเนี่ยขนพระเจ้าไปไหว้บน วัดทางเขามันเก่ามันขนมาหมดอะ แล้วก็วัดทางกันเหมือนนะ มหัน มันหนีสงครามเหมือนก่อนเนาะมันสงครามไหม พม่าเพื่อเมื่อจะมาตีเนี่ยกะ หนีสงครามกันเอาเงินเอาทองไปสอดกับเผียบนดอยนะ
โหล่งขอด ในอดีตเป็นพื้นที่ป่ากว้างใหญ่ เต็มไปด้วยป่าไม้ สัตว์ป่านานาพันธุ์ พื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งน้ำท่าและความสงบร่มรื่น เหมาะแก่การวิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างมาก จึงทำให้พระกรรมฐานเลือกที่จะใช้สถานที่แห่งนี้ในการวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และรวมถึงหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ได้ใช้สถานที่แห่งนี้ในการวิปัสสนากรรมฐาน เคยมาพักปักกลดภาวนาปฏิบัติจนได้เห็นธรรม และบรรลุธรรมณสถานที่ตรงนี้
เมื่อก่อนเนี้ยหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาว หลวงปู่พรหมหลวงปู่สุข หลวงปู่แหวน จะธุดงค์มาปฏิบัติธรรมบริเวณแถวหลวงพ่อจะมีแยกกัน อยู่หลวงปู่แหวนจะอยู่บนวัด สันปะยางคือวัดเจติยบรรพตปัจจุบันเนี่ยครับ แล้วหลวงปู่ขาวจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วหลวงปู่พรหมจะไปอยู่วัดสันปะก้า ออกไปทางทิศตะวันออก แล้วหลวงปู่สุขจะไปอยู่วัดห้วยวันเก่า ตรงนี้ครับ มันจะแยกกันมานั่ง ปฏิบัติธรรมทำสมาธิตรง แหล่งวิเวกนะท่านอาจารย์ก็คุยให้ฟัง ตรงนี้คนเฒ่าแก่ก็พวกชาวบ้านก็ได้มา ถวาย อาหารให้กับ พระที่ธุดงค์มา ปักกลด <coughs> อยู่บริเวณนี้ครับ
แต่ก่อนนั้นยังเป็นป่าดงดิบ ไข้มาลาเรีย ยุงป่าก็ชุกชุม สัตว์นานาชนิดก็ยังมีให้เห็นอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเสือ ช้างป่า หมี เก้ง ไก่ป่า งูเหลือม งูจงอาง สัตว์ที่มีพิษ บ้านคนสมัยก่อนน้อยมาก แทบจะไม่มีเลย ได้แต่อาศัยพวกชาวป่าชาวเขาที่อยู่แถวนี้ อาหารบิณฑบาตได้บ้างไม่ได้บ้าง มีเผือกมัน ข้าวที่เขานำมาใส่บาตร พริก เกลือ นอกจากนั้นยังมีเหล่าเทวดาอารักษ์มารักษาสถานที่แห่งนี้อยู่ในสมัยที่องค์หลวงปู่ขาวมาพักภาวนาอยู่ที่แห่งนี้ ในสมัยก่อนสถานที่แห่งนี้ยังไม่มีถนนตัดผ่านเหมือนทุกวันนี้ ต้องเดินตามทางเกวียนหรือเดินตามทางคนแถวนี้ บ้างก็ถามทางเอา
เย็นช่วยๆมานี่นะ ก็ไม่แวดหมดหรอก ก็ขามต้นโอ้เฮ้ยก็มาขามนะ แวด วัดเนี่ย นาก็แวดที่เหมือนกันนะ แต่ก่อนนี้ถ้าจะโมน
แต่ก่อนมีทั้งป่ามะขาม มีทั้งทุ่งนา แต่ถนนหนทางตรงนั้นยังไม่มีถนนเนาะ
ครับ
เป็นแค่ทางคนเตียวบ่ได้
อีกทั้งตอนกลางคืนจะมีพวกเทพเทวดาตามภพภูมิต่างๆ สลับผลัดเปลี่ยนกันมาฟังธรรมจากองค์หลวงปู่ขาว โดยเฉพาะวันพระ8ค่ำ 15ค่ำจะมามากหน่อยอยู่มิได้ขาด นอกจากนั้นยังมีพวกกายทิพย์พญานาคจำแลงแปลงกายมาในรูปต่างๆ บางพวกมาจากถ้ำเชียงดาว บางพวกมาจากเขื่อนแม่งัด บางพวกก็อยู่แถวนั้น บางคืนก็จะมีพวกเปรต ผี อสุรกาย มาขอส่วนบุญ ท่านก็จะแผ่เมตตาไปให้ บ้างก็เข้ามาฟังธรรม กล่าวถึงหลวงปู่ขาว หรือพระคุณเจ้าหลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งสำนักวัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเพชรน้ำเอก และเป็นศิษย์ต้นแห่งวงพระกรรมฐาน สายพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต ท่านเป็นพระธุดงค์กรรมฐานที่มีจิตใจแข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว มุ่งมั่น มีเมตตาธรรมเป็นเลิศ มีปัญญาธรรมที่เฉียบคม และเป็นพระอริยเจ้าที่ทรงคุณธรรมอันบริสุทธิ์ ดุจดังเพชรเม็ดงาม ประดับไว้ในพระพุทธศาสนา
The monarchy is the soul of the Thai nation. As the king arrives at this temple to pay respect to an old monk, respect to his purity and peace, the noise of the spotter plane, reminder of the king's constant danger, of Thailand's constant danger, grows louder and louder.
Your Majesty, how important is Buddhism for you, the precepts of Buddhism in your daily life as king?
Buddhist thought is rather complex and has many grades. There's the grade of Buddhism in the highest level is to attain absolute purity, which you call selfish, a selfish motive. And that is true, it is selfish, purely selfish. But to attain this purity, you must do everything that is not selfish, which for you perhaps is a paradox. One must sacrifice, one must discard everything that one thinks that is one's own. Charity is one way to discard.
How important is meditation as a part of this process?
Meditation is a process that is very important because first you must have concentration. You must concentrate your mind so that you have a Peace that is perhaps not lasting, but a peace in which you can see many things. To have the peace, the real peace. And then with this peace, you will be able to see very clearly.
Usually my husband would come in earlier than I would and meditate, really meditate, because he could control his breathing and he could really concentrate. But I cannot concentrate and meditate yet. I'm learning. I only pray. But my husband said it's all right. That is the same thing as meditating.
If you think of Buddhism, one doesn't want to be on the top because there's no top, there's no bottom. It's just pure purity.
I'm never afraid for my life because I believe in what the Buddha taught us, that never dwell in the past, never look at the future, doing your best now. And then you can be sure that the result would be good. So I pray every day for the strength to go on and work hard for the benefit of the Thai people.
สมัยในอดีตนะครับคือ เท่าที่ผมรับทราบจาก อุ๊ยสมวนรังสี ซึ่งเป็น อุ๊ยในเครือญาติกันที่เป็นผู้ที่มา บุกเบิกสถานที่วัดร้างแห่งนี้ เป็นที่ทำกินทำไร่ทำนานะครับ ก็แต่เดิมนะครับก็ตรงนี้ ชาวบ้าน ก็เรียกว่า วัด ร้างทุ่งปุย เป็น วัดสมัยโบราณที่ แล้วก็กลายเป็นวัดร้าง ก็มีอุ้ยสมที่ พระอุ้ยสมวรรังสีที่เข้ามาบุกเบิกตรงนี้เปิ้นเล่าให้ฟัง ว่า สมัยแต่ก่อนนะตรงนี้ มีโบสถ์ มีฐานโบสถ์แล้วมีไม้ป่าไม้อย่างขึ้นปกคลุมแล้วมีพระพุทธรูป อยู่เยอะอยู่หลายองค์นะครับทีนี้เมื่อมันเกิดสงครามโลก ครั้งที่สอง อันนี้พวกชาวบ้านและก็พระเณรที่ อยู่ แถวนี้ก็ได้พากันนำเอาพระพุทธรูปเนี่ย ไปโยนลงน้ำ โยนลงน้ำในวังไอ้ตรงเนี้ยข้างๆเนี้ย มันเป็นลำน้ำไอ้ปุยมันเป็นวังน้ำอยู่ตรงนี้เอาไปโยนลงน้ำเพื่อซ่อน เมื่อคนที่จะมาลักลอบเอาพระพุทธรูปเอา หมู่นี้ไป ก็หลังจากนั้นมาก็ ชาวบ้านก็ เล่าลือกันว่าตรงนี้มันเป็นที่ จะชาวบ้านบ่ค่อยเข้ามาเพราะเป็นที่วัดร้าง ถ้าชาวบ้านใครเข้ามาตรงนี้แล้วก็จะเกิดมีอาการไข้ขึ้น แล้วไป อยู่บ้านก็จะไปหา พวกผู้เฒ่าผู้แก่ ทักทาย หาว่า ไปทำอะไรอย่างมา ทีนี้ทางผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ทรงนะก็จะบอกว่าไปโดนของจากที่วัดร้างนี่มาก็ต้อง มาแก้บนจะเป็นไก่ก็เป็นหัวหมูถ้ามาแก้บนตรงนี้ก็จะทำให้ไข้นั้นหายขึ้นนี่นะครับ
มูลเหตุเบื้องต้นท่านพระครูสิริบุญยวัฒน์ฉายาสุกสิริ ที่รู้จักกันดีว่าท่านพระอาจารย์เสวก ท่านเป็นพระสายธุดงค์กรรมฐาน พ้นนิสัยนวกะ ท่านออกธุดงค์มุ่งหน้าขึ้นสู่เมืองเชียงใหม่ ท่านธุดงค์มาพักจำพรรษาที่วัดเจติยบรรพต ซึ่งเดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดร้างสันป่ายาง จนได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเจติยบรรพต พระครูสัญญบัตร และเจ้าคณะอำเภอพร้าวเชียงดาวในเวลาต่อมา และเมื่อพรรษาประมาณณเดือนพฤศจิกายน 2525 หลวงพ่อเปลี่ยน นำคณะศรัทธาบ้านปงไปทอดกฐินสามัคคีที่บ้านเกิดของท่านที่จังหวัดสกลนคร ท่านพระอาจารย์เสวตได้มีโอกาสไปกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่ขาวอนาลโยที่วัดถ้ำกลองเพล หลวงปู่ขาวได้เล่าเหตุสมัยออกเดินธุดงค์ที่เมืองเชียงใหม่ หลวงปู่เล่าถึงเหตุที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่บ้านโหล่งขอดให้ฟังว่า ได้พิจารณาดูชาวบ้านที่เขาทำนาทำข้าวไร่ แล้วน้อมเข้ามาในจิตใจ ร่วมลงที่สมาธิ ลึกซึ้งมากขนาดน้ำตาของหลวงปู่ขาวได้ไหลออกมา ซึ่งเกิดปิติมาก และท่านได้พูดกับพระครูสิริบุญยวัฒน์ว่า นักปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่าลืมเน้อบ้านโหล่งขอด สถานที่สัปปายะวิเวกจิตภาวนารวมได้ไว เหตุการณ์ครั้งนั้นฝังในจิตของพระอาจารย์เสวตเรื่อยมา จนเมื่อท่านพระครูสิริบุญยวัฒน์หรืออาจารย์เสวตได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาสู่บ้านโลงขอด ท่านได้ตามหาสถานที่ที่หลวงปู่ขาวเคยจำพรรษา พร้อมคำนวณปีพุทธศักราชที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้บันทึกไว้เมื่อครั้งหลวงปู่ขาวอนาลโยบรรลุธรรมที่โลงขอด พร้อมทั้งได้สอบถามชาวบ้านหลายคนจนแน่ชัดว่าบริเวณแถบนี้ซึ่งมีพื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดร้างทุ่งปุยที่หลวงปู่ขาวได้ภาวนาปฏิบัติธรรม ท่านจึงได้ตัดสินใจสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรมนับแต่นั้นมา
กัน กับเรื่องสรุปกับเรื่องของพระเจ้าขาวท่านจึงพูดว่าสถานที่ท่านเป็น ว่าที่โล่งขอด เหตุที่มันจะเป็นไปอาบน้ำท่านว่างั้นนะ ไปเห็นนะไปเห็นข้าวข้าวมันกำลังแก่นะ ข้าวกำลังแก่กำลังที่เขาเกี่ยวแล้วก็มีกำลังจะเกี่ยวก็มีที่ท่านออกไปอาบน้ำนั่นไปที่ข้าวกำลังจะพอเกี่ยวท่านว่าท่านก็ไปดูข้าวท่านว่า พอดูข้าวแล้ว ท่านก็ไล่มันลงไปตั้งแต่ข้าวมันที่มัน มาเป็นก้าเป็นอะไรขึ้นมาเรื่อยเรื่อยท่านมาพิจารณาจากนี่มันโลกมันวน มันแก่แล้วนี่มันก็จะไปเป็นข้าวหว่านเป็นก้าขึ้นมาก็เป็นก้าแล้วเป็นข้าวขึ้นมาแล้วหุงมาต้มเป็นมันหมุนกันนี่เป็นวัฏจักรนี่นะท่านพิจารณาเป็นอัตโนมัตินี่สติปัญญาของท่าน ทีนี้พอจากนั้นท่านก็หมุนเข้ามาหาภายใน อวิชชาปัจจยาสังขาราอันนี้เป็นตัวสำคัญ เชื้อแห่งวัฏฏะเหมือนกับข้าวที่ มันเป็นหมุนไปหมุนมาเนี่ยนี่เชื้อแห่งวัฏฏะในหัวใจของเราท่านก็พิจารณาอยู่นี้ตลอดมันก็วิ่งใส่กันอยู่ตลอดท่านว่าตั้งแต่อาบน้ำมาแล้วไม่ปล่อยเลย เงื่อนอันนี้ไม่ปล่อยเลยท่านว่าจับหมุนไปหมุนมาอย่างนั้นนะ ก็ในคืนวันนั้นเองท่านว่า มันก็ผางขึ้นกันนี่ กงเที่ยวอวิชชาปัจจยา ลงนี่ตัวนี้ตัวพาให้เกิดให้สัตว์เกิดสัตว์ตายพอปัญญาเข้าไปถึงที่นี้แล้วขาดสะบั้นลงไปเลยนะ ที่โรงขอดท่านว่างั้น
ตอนที่ท่านสร้างนั้นตอนนั้นยังไม่ได้บวชที่พระอาจารย์สร้าง หลวงปู่ขาวที่บรรลุธรรมนะ ท่านพระอาจารย์สร้างเมื่อปี 52 53เนี่ยเริ่มริสร้าง เสร็จเมื่อ ปีประมาณ 54แต่ผมมาบวชตอนปี 55ผมเคยถามพระอาจารย์ทีหนึ่งว่าพระอาจารย์ตอนพระอาจารย์มาสร้างเนี่ย พระอาจารย์ได้นิมิตหรือเปล่า อ๋อพระอาจารย์ไม่ได้นิมิตพระอาจารย์ว่าเคยไปหาหลวงปู่มาก่อน เคยไปเยี่ยมท่านตอนนั้นท่านป่วยแล้วท่านว่านะ แต่ก็ไม่ได้ถามว่าพระอาจารย์ไปกับใครตอนหลังไปถามแม่ชีว่าไปกับหลวงพ่อเปลี่ยน ตอนนั้นท่านได้ป่วยแล้วเนี่ยเนาะแล้วก็คุยให้ท่านฟังว่าโอ้ที่ชุ่มปุยโอ้ ท่านเห็นพระอาจารย์พูดว่าโอ้ท่านน้ำตาไหลนะ คิดถึง ผมพูดโอ้ยังขนลุกเลยเนี่ย ตอนนั้น
ติดตามหลวงพ่อเปลี่ยนไป กราบหลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกองเพล แล้วหลวงปู่ขาวเพิ่นก็ได้เล่าให้ท่านพระครูสิริบุญวัฒน์อาจารย์เสวกได้ฟังว่า นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย อย่าไปลืมเน้อที่โหล่งขอด เพราะ หลวงปู่ได้ มีความ ลึกซึ้ง เกี่ยวกับเรื่อง ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน อยู่ตรงนั้น
สถานที่แห่งนี้ในตำบลโหล่งขอดเป็นที่สำเร็จธรรมหรือว่าที่บรรลุธรรม ประหัตประหารกิเลสได้ชัดเจนดังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้จารึกไว้ ก็คือ หลวงปู่ขาวอนาลโยที่ได้กล่าวชัดเจนว่าได้มาบรรลุธรรมที่พื้นที่ของตำบลโหล่งขอด และหลวงปู่พรหมจิรปุญโญที่ได้กล่าวว่า ในเงื้อมผาไม่ไกลนักจากบ้านแม่สายป่าเมี่ยง เป็นที่ทำให้ท่านถอดถอนจากอาสวะกิเลสได้ในที่สุด
ต่อมาพระครูสิริบุญยวัฒน์พระอาจารย์เสวตจึงได้กำหนดสร้างอนุสรณ์สถานถวายแด่หลวงปู่ขาวอนาลโยขึ้น โดยเริ่มก่อวัตถุถาวรสร้างสถูปเพื่อบรรจุรูปเหมือนหลวงปู่มั่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว เพื่อนำรูปเหมือนพระอริยสงฆ์เจ้ามาประดิษฐานไว้กราบไหว้บูชา การก่อสร้างรูปเหมือนหลวงปู่ขาวอนาลโยองค์ใหญ่ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง โดยใช้งบประมาณตามศรัทธาที่ร่วมบริจาคมา แต่ด้วยเวลาที่ล่วงเลยมาหลังจากพระอาจารย์เสวตได้ละสังขารไป ที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ จึงมิได้มีใครมาดูแลเช่นเคย ด้วยเหตุที่ห่างไกลความเจริญ และอยู่ในป่าเขาห่างจากหมู่บ้านชุมชนทั่วไป จึงเกิดความรกร้างและเก่าทรุดโทรมตามกาลเวลา จนเมื่อเวลาผ่านมาอีกหนึ่งช่วงระยะเวลา ได้มีผู้รู้ท่านหนึ่ง ได้เดินทางมายังณที่แห่งนี้ ด้วยท่านแลเห็นถึงความสงบและความสำคัญของสถานที่ จึงเกิดนิมิตในจิตขึ้น ท่านจึงได้กล่าวขึ้นมาว่า อีกไม่นานหรอกนะ ไม่ถึง 20 ปี ประมาณสัก 15 ปีเต็มๆนี่แหละ จะมีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในสายพระกรรมฐานที่เป็นศิษย์องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน มาบูรณะสถานที่แห่งนี้ จะพาคณะลูกศิษย์เป็นองค์อุปถัมภ์และบูรณะสถานที่แห่งนี้ให้มีความสง่างาม มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เดินทางติดตาม อาจารย์ของท่านคือพระอุบลีคุณูปมาจารย์ เมื่อครั้งให้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ได้รับหน้าที่สำคัญต่อจากอาจารย์ท่านก็คือการดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาด วัดเจดีย์หลวง และการเป็นพระอุปัชฌาย์ตลอดจนถึงได้รับการแต่งตั้งจากพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ให้เป็น พระวินัยธรมั่นภูริทัตโต แต่ด้วยความที่ท่านเป็นผู้มุ่งมั่นที่จะประหัตประหารกิเลส และมุ่งมั่นที่จะ ประพฤติและปฏิบัติโดยหาที่สัปปายะ จึงสละทุกอย่างเกี่ยวกับ สิ่งที่จะเป็นเครื่องยึด เหนี่ยว ตลอดจนถึงฉุดรั้งในหลายๆเรื่องท่านจึงออกธุดงค์และลาออกจากการเป็นเจ้าวาด วัดเจดีย์หลวง มุ่งหน้าเดินทางออกมาจากเมืองเชียงใหม่ ก็คือทางสายอำเภอแม่ริม แม่แตงเชียงดาว แล้วก็เข้าสู่จังหวัดเชียงรายและที่สำคัญที่สุดก็คือ การตัดเข้ามาในพื้นที่ของตำบลหลวงขอด กล้าพูดได้เลยว่าในประวัติได้กล่าวชัดเจนว่าวัดแรกของหลวงปู่มั่น ที่มีคนนับถือศรัทธาได้ถวาย พื้นที่สวนชาอัดสำหรือว่าชาเมี่ยง คือพื้นที่ของตำบลหลวงขอดคือบ้านแม่สายป่าเมี่ยง โดยแม่อุ้ยสม มีความศรัทธาต่อพระป่าตอนนั้นเรียกว่าพระป่า เห็นหลวงปู่มั่นเห็นหลวงปู่เทศหลวงปู่ขาวหลวงปู่พรหม และก็ อีกหลายรูปในฐานะลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น จึงถวายสวนชาอัดสำให้เป็นที่ประพฤติและปฏิบัติของหลวงปู่มั่นและเหล่าศิษย์
แล้วเมื่อก่อนนะเคยถามพระอาจารย์ทีหนึ่งตอนมาสร้าง พระอาจารย์ทำ อาจารย์ทำไมไม่ทำสวยๆบ้างพระอาจารย์บอกโอ้ยเราหมายที่ไปให้เขา เจ้าของตัวจริงเขาจะมาทีหลัง เมื่อก่อนตรงหน้าหลวงปู่ขาวนี่นะมันเป็นเจดีย์ซากเจดีย์เก่า โยมมีโยม แม่สุนีเขาจะซื้อที่ถวายให้1 ล้านของโยมแจ็คเลยนะ แต่พระอาจารย์ไม่เอา บอกว่าให้เจ้าของตัวจริงมาซื้อเถอะพระอาจารย์ท่านหมายที่ก็พอแล้วว่านะ
ก็ได้ปรารภกับ แม่ชีอมรินทิพย์ แล้วก็ได้เรียกผมเข้าไปนั่ง คุยว่า จะใดจะ เอาที่ ตรงนี้ คืนเพื่อจะเอามา บูรณะเป็น อนุสรณ์สถานบรรลุธรรมของหลวงปู่ขาวเนื่องจากที่ตรงนี้มันตอนนี้มันเป็น เอกสารสิทธิ์ที่ทำกินของเจ้าบ้านเป็นโฉนดอย่างไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ได้แค่หารือได้ไปหารือก็ได้ รับปากกับท่านอาจารย์ว่า จะ ได้บอกกล่าวให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาและรวมถึงแม่ชีอมรินทิพย์ เปิ่นก็ได้ พูดคุยกับคณะศรัทธาจากจังหวัดจันทบุรี ได้นำผ้าป่า มาทอดเพื่อจะหาทุนขอซื้อที่ดินแปลงตรงนี้นะครับ เพื่อจะเอาสร้างอนุสรณ์สถานบรรลุธรรมของหลวงปู่ขาว ก็หลังจากนั้นก็ได้มีคน มาร่วมทำบุญทั้งลูกศิษย์ลูกหาคณะศรัทธาชาวบ้านร่วมกันทำบุญก็ได้เงินพอที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อจะสร้างอนุสรณ์สถาน บรรลุธรรมหลวงปู่ขาวตรงนี้ครับ ก็มีหลังจากสร้างแล้วก็มีดร.ปฐมนิมนนท์ นำกฐิน คณะกฐินจากกรุงเทพเพื่อมา ร่วมสมทบทุนในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ตรงนี้ให้มันเกิด ผลขึ้นนะครับ ก็พระอาจารย์ก็ได้ทำตามที่ คณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาได้ถวายปัจจัย ตามพอ ที่ทำได้ครับ
อนุสรณ์สถานบรรลุธรรมหลวงปู่ขาว วัดเจติยบรรพต เสนาสนะป่ากลางทุ่งนา บ้านโหล่งขอด ตำบลโหล่งขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ นับได้ว่าเป็นสถานที่ที่เกจิอาจารย์ผู้บรรลุธรรมหลายท่านเลือกมาใช้ที่นี้เพื่อแสวงหาธรรม จึงถือว่าเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่ควรค่าแก่การมากราบไหว้ เพื่อเติมธรรมในชีวิต และแรงธรรมภายในจิตใจ เพื่อไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติสักครั้ง